เย่เย่ เย่เย่เย่ โอเควันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่มาหาพวกเราถึงอยุธยานะคะ
ไม่นะไม่แม่งไม่ดีตั้งแต่แรกจนสุดท้าย
แต่ว่า วันนี้ก็เป็นแค่วันแรกเท่านั้นนะคะ เพราะว่ายังมีพรุ่งนี้อีกนะคะสำหรับใครที่ เป็นชาวกรุงเทพนะคะ ก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันด้วยนะคะ
หน้าตาลึกลับ
นะคะ แล้วก็สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ ก็ยังจะมีพวกเราแพนเค้กแล้วก็เอิญด้วยนะคะ แล้วก็จะมีพี่ๆรุ่นหนึ่งรุ่นสองด้วยนะคะ
สอง สอง
เออใช่ โอเค ไว้พักผ่อนกันเยอะๆนะคะนอนหลับฝันดีวันพรุ่งนี้มาเจอกันนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ้ยยังยังยัง
ยังไง
เสาร์อาทิตย์หน้ามีอีกใช่ไหมคะโรดโชว์
เสาร์อาทิตย์หน้า ใช่ค่ะ
โปรโมท
เซ็นทรัลพัทยา
ท่านพัทยา
พัทยา ใช่
ใช่ค่ะ ทุกคนก็เตรียมร่างกายให้พร้อมนะคะแล้วก็เดี๋ยวไว้ไปเจอกัน
เตรียมตังเตรียมตัง
หนูอาจจะไม่ได้ไปแต่ว่าเดี๋ยวมีคนอื่นไปแน่นอนนะคะ
โอ้ย
โอเค
แต่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็เป็นกำลังใจให้สองคนนะคะ
ใช่
โอเคค่ะขอบคุณมากเลยขอบคุณค่ะ
สู้ๆนะคะค่ะแฟนคลับคนไหนที่แบบอยู่ต่อพรุ่งนี้ก็อย่านอนที่นี่นะคะ กลับไปพักผ่อนที่บ้านให้เรียบร้อย
ส่วนใครวันนี้กลับเลยก็เดินทางกลับมาปลอดภัยค่ะ
ใช่
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบายนะคะ
กลับบ้านดีๆนะ
เต้นไซโยนาระเลย
เราเดินวนไหม เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไงล่ะ งานจับมือขนาดยอม
มันก็ย่อมจริงๆนะ มันก็มีพื้นที่แค่นี้อะ
อ่าโอ้ยแล้วโอ้
ยังไงให้เดินยังไงให้มันดูดีอะ
นะคะกลับบ้าน
โอ้ยคนสวย โอ้ย แย่ตั้งแต่แรกจนสุดท้ายคนไทยตกใจ ไม่นี่พรุ่งนี้จะแย่อย่างนี้ไหมเนี่ย เออ โอ้ยสวยยัง
แต่กระชากแจ็คเนาะย้อนขอย้อนดูช็อตนั้นหน่อย
แจ็คตกใจเหรอ
ช็อตตกใจ